มา มื้อนี้เคี่ยวยานางอย่างเต็ม
ค่าส่งฟรีเอาเลยเด้อ
คาราเบล เออค่าส่งฟรีมันก็บ่ฟรีมันคำนวณมาล่ะ
ก็ฟรีฟรีในนี่ล่ะมันบ่เสียค่าส่งเนาะมันอยู่ในนี้เรามีอันนี้มันอยู่
เออ สมาชิกบ่
บ่แล้วมันได้อันนี้ส่วนลดนะมันบ่ได้เสียค่าส่งมันมีค่าส่งฟรี
อ๋อ เอาตำซะ
แต่ว่าต้องสั่งราคาห้าสิบบาทขึ้นไป
อ๋อ
ถ้ามันต่ำกว่าหั้นก็ได้เสียค่าส่งอีกต่ำเก่าเสียบักหลายว่าค่าส่งก็สี่สิบบาทสิบ่ดอก
กลยุทธ์การขายเนาะ
ถ้าสั่งห้าสิบบาทขึ้นไปมันก็สิบ่ได้เสียค่าส่ง
มามื้อนี้แกงแหนงหน่อไม้จ้าพี่น้อง จัดไปมื้อนี้
แกงหน่อไม้ใส่ขี้นูน
ข้นๆ ตัวๆแหนงมันใส่กินูน กินูน
คิดเอา
กินูน
คิดเอาขี้นูนมันมา
กินูนมันมาอยู่ อ้าวตัวๆมื้อนี้จัดแซ่บๆมื้อนี้ เจอกันพี่น้องเฮา
ก็เบิ่งจั่งใด หมวกสิบเก้าบาทนี่
อืม อ่ามื้อนี้สิตำบักข่อซะด้วย แก้มเหล้าไปนำพางๆเฮ้ยนี่มะนาวพร้อม มันบักข่อดอกตำพริกไอ้ตำกล้วยตานีแต่ว่าสูตรสูตรทางนี้ใส่
มีตำหยัง
สูตรทางนี้ใส่อ่า
นั่นน่ะ
บักข่อนำใส่ทั้งเปลือกทั้งหน่วยมัน
คือบ่ตำอันนี้ก่อน
ตำยัง
เชฟเพิ่นว่าเด้
ตำกล้วย
เออ
เย็น
เย็นๆเชฟว่ามื้อนี้มาได้เต็มที่แล้ว
ถ้ามาใจเย็นแล้วเนาะ
<laughs> ใจ
ปาสิมาแต่แดดอ่อนๆสี่โมงห้าโมง
นอนแหน่แล้วเนาะจังหวะใด
แดดอ่อนแดดอ่อนตอนนี้จนตะเว็นตกดิน
อุ้ยอย่านางเอาคนๆเลยมื้อนี้ บ่ต้องไปถาม จัดให้คนที่สุด นี่
บ่แกงแต่ยานางซะอย่างเดียว
<laughs> โอ้ เอาใส่น้ำมาหน่อยเนาะบุ้ย คนตัวตัว พูดนะ ละเอียดละอออื้อ น้ำยานาง อืมเขียวปื้อๆว่ามันเขียวขี้ไข่น้ำ อืมเนี่ยก็แซ่บเด้ของดีเด้สิบอกให้ ขาดบ่ได้เด้
เนี่ยกองเนี่ย
อืมอ่าจวดน้ำยานางอุ้ย นี่ต้องใส่ข้าวเบื่อนำเลยข้าวเบื่อตัวตัว น้ำยานางข้าวเบื่อให้มันข้นนะนะ จั่งใดก็ได้มันข้นๆ แต่มันบ่แซ่บเด้ ตัวตัวเห็นแต่อัน บ่าวคำไหลมันเฮ็ด อื้อแต่แซ่บของเราก็แซ่บอีหลีล่ะเฮ็ดแนวนั้น แนวคน อีสานแท้หรือว่าลาวแท้เขาเฮ็ดกินเขา เขาเข้าใจวัตถุดิบเนาะ ข้นสุดยอดล่ะอื้ย
เนี่ยเนาะ
แม่นแอบ
มันคือไปกินกับข้าว
ข้อยไปกินเดี๋ยวข้อย หิวข้าวก็สั่งอีกมันอิ่มติ ใส่พอดีก็ได้กับปูอันหน้ามาอีกอันตัวหนึ่ง
เป็นหยัง
อืม ข้อยอยู่นิวตันข้อยก็กินจั่งซี้ ขี้พยาธิเป็นก้อนเลยข้อยนี่
สีมันแซ่บอยู่ของดิบนี่มันแซ่บเท่าใดดอก
อืม คือนางใส่ผู้เดียวดิบๆสามตัว ปูดิบอีกอ่ะนี่ตำ ตำกล้วยตานี รอบค่ำ เอ้ยสดเฮา แซ่บเด้อ สูตรเชฟตาย ให้มันเย็นก่อน อ่ะตำอันเปลือกมันได้นี่ อ่าให้มันเป็นผงก่อน จังเอาอันกล้วยสับใส่แล้วก็ ค่อยคนบัก
ถ้าบ่คอไว้
ขอใส่น้ำจักหน่อย อ่ะสูตรไปสูตรมันครับพี่น้องแซ่บไปแซ่บมัน เออบ่ว่ากัน อืมแต่ละเปิงบานมันก็บ่คือกันเนาะ อืมหาอยู่หากินสืบมือไป อันนี้ตำกล้วยรอบค่ำครับกับแก้ม แอบ อ่ะฟังนี่ก็ เติมไปด้วย เหียนางไอ้น้ำยานางครับอันหน่อไม้แหนงหน่อไม้นี่ แหนงหน่อไม้พุ่นเด้ออัน อยู่ในตู้เด้ออันอันนี้บ่ได้เอามาอยู่
ยาวเดียวไว้
แปลงแปลงกินนู่น
เนี่ยคอนเทนต์เนาะ เอายังมากมาย
แต่ออกจากช่องผิด
เออคอนเทนต์ว่า อ้าว อุ้ยตำกล้วยได้บาทนี่นี่กล้วย
อ่า
กล้วยตานี่ อืมซ้ำหน่อไม้สุกเฮ็ดสองเมนูอันนี้กับแกมกินเล่นไปซื่อดอกเอาให้เสียเพิ่นสับก่อนบัดนี้ นี่นี่แกงแหนงหน่อไม้หาลั่นมาหลายมื้อแล้ว เออ ตามคิวเนาะเมนูเต็มตู้เลยงัดคิวออกมาทีละคิว อ่ะ รอชิมรอแซ่บครับพี่น้องตัวตัวมานี่ เอาเสียบกระซับเรียบร้อย
ปูยังว่า
โอ้นี่หน่อยก็เอาเอาให้เบิดตำแซ่บๆมานี่ตัวตัว
หาอันนั้น บักพร้าวนอไม้นี่เด้อได้หลายเท่าใดแฮ่งดี
ไอ้ตัวตัวนะกล้วยนะมันนี่ตำกล้วย
พอนอมีอะไรอยู่
กล้วยเอาอันนั้นบักพร้าวมันมีหนอ
พี่เป็ดเนี่ย
มันสิปลูก
โอ้
อาทิตย์หน่วย
เอาเสียเพิ่นตำก่อนเนาะเนาะกินครับนี่แหละบักบังอ่ะ ทุกมือทุกเวียนกินพอนอน
อยู่หันมันก็เนี่ยมันตายไปหรอวะ
หลับกินข้าวแซ่บซื่อดอกบ่กินหลาย
เอามาให้หันบ่ปลูกคือมัน
เออเสียบร่างกายกันอยู่ครับ อ่ะคนไปนำ อืมมนุษย์ไปนำ เดี๋ยวมันจะ
ติด
ติดก้น มันจะมันจะไหม้ก้นไหม้หม้ออ้าว ปุ้ยปรุงแล้วแม่นบ่เชฟ ชิมน้ำก่อนเนาะ
โอ้พอดีเลย
ว้าว
ลองมึง
จวดลูกโดดพี่น้อง ฟืบเอ้ย โดดดงดงครับ อ๋อ ได้จวดกันแล้วมื้อนี้ โดด จะค่อยสิโดดออกข้างได้ละ อืม แจ๋ว แซ่บๆข้นๆนัวๆตัวๆโอ้คนนี้ อู้
อันนี้ดูเลย
แซ่บอีหลีเหรอ
มันถึงอันนี้มันก็
อืม เนี่ยปุกเบิกปุกเบิกเลยวะ เนี่ยมันถึงเครื่องมัน อืม
ตัดติดเอาอัน
อ๋อตามแล้วใส่บักเขือหืนมัน
ยัง
เอ้ย แบบคัก
รดน้ำมันเกิดได้เลยบ่แม่น
แม่น
แม่นไม่เลี้ยงไงน่ะ
วัดไปวัดแหลก
นี่แหละของกูคือกัน
ว่า
ถ้าเจ้าเออนี่คันหดได้น่ะ
ว่าได้ เอาดินถมมันเงามัน
เจ้าหดคักๆมื้อหยังเอาให้เปียกนี่มันจะเกิดของมันอยู่เลย
ขึ้นไว้อัน บางก็หดน้ำเอาเฟืองปกโอ้ย
นั่นเด้กูเอาไปลง
กินจนวิน
ขึ้น
สาเห็นบ่
เออ
อยู่หิมสาเห็น
มีแต่นออุบวบ
กินจนวินตัว
ได้ขี้ควายใส่บันแห้งแจ๋วแห้ง
ต้องหดให้เปียก
แล้วกูก็สวนกูก็น้ำทังนี่เลย
ทางในโลด บ่เกิดนอกกันแนงล่ะอื้อ
อืมว่าเสียวลงไปอีกอยู่
เอาให้เพิ่นใส่บักเขือก่อนเนาะ
เอาขี้ควายใส่บางก็
ไปอีก
ขุด
อัน
นอนนึงก็ตาย
ดินถม
นี้ตำ
ถิ่มไปซื่อได้
เฟืองปกไว้
กล้วยตานี
ได้อันเดียว
หดน้ำ
ใส่เปลือกบักข้อ
เว้ยกอเดียว
เอาปลาข้อคนเลยนะ
มึงป่าได้ไปใส่ของพี่เด้อเดี๋ยวว่า
ว้าวอ่ะใส่ผงนัว นี่ปลาข้อลงไป
ไปได้ไปใส่แบบ
ปลาแดกนะ
อุ้ย
เดี๋ยวนี้กำลังเป็น
อุ้ย
อยู่เหียจาก
ดอกแม่นบ่
โอ้ยเป็นหน่วยแล้วมองเงิน
เอาละบ่เค็มกับนัวก่อนตัวเสียว่ะ
เป็นดอกต้นบ่จับ
สวดพี่น้องมาใส่กินนุ่นแตงมานี่
สามโมง
กินนุ่นลงไป
ว่าจะไปเอามาหอดแป้งอีก้
อุ ยกินนุ่นเต็มหม้อเลยว่ะ
นี่มันแต่ง
กินนุ่นแตง กินนุ่นกับแปงมากินนุ่นแปงมาบ่แตงอันนี้แปงจวดโอ้โห อุ้ยกินนุ่นแปงครับ กินนุ่นก็น่าจะเป็นอะไรนะมันก็น่าจะเป็นนางมัน นี่มันชมสิเป็นนางมันตัวตัวมันนี่พี่น้อง เงย โป้งมันโอ้ย นี่ผักอีตู
บ่แม่นดัก
ดอกมันแมงลักเนาะ แซ่บไปยังละบาดนี่อือหือ
มีแต่ดอกมันมันเกลีย
อืมเออ อืม น่ากินทีเดียวเชียว อุ้ยเบิ่งนี่ดักแด้กินนู่นไปก็เห็นมันสิเป็นตัวฝักตัวอ่อนมัน ก่อนมันสิเป็นแมงกินูน
อืมพอดีเลย
นี่เอามาพอดีแล้วเนาะกูใส่เกลือไปหน่อย อ่ะโอเครอแซ่บพี่น้องอ้าวมายั่วตำกล้วยมื้อนี้ สองเมนูเด้อมื้อนี้ อี พี นี่ ตำกล้วยแซ่บๆตัวตัว อันนี้ก็ทายเป็น แนวทางการ์ตูนความอยากใครอยากก็ไปให้กินครับพี่น้อง หลังจากเขาปรุงแล้ว
เป็นก็ไม่เสีย
เออมันไทยหัวไทยอ่างผู้ใดอยากไปหาซื้อกินเอา ถือว่าคือ
ตำใส่บักขอท้องมัน
อืม อ่าหาซื้อซุมื้อนี่ไม่ใช่ซื้อเขาละ ใครอยากก็ให้กินครับพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวกินเพื่อวันนี้พี่น้อง แซ่บๆน้องกันครับผม